Check your email now to confirm your free sounds download.
ก็วันนี้บูมก็ได้ใส่ชุดนักศึกษาเป็นวันแรกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยใส่แล้วครั้งหนึ่งแต่แบบอันนั้นมันเหมือนกับถ่ายเล่นแบบใส่เล่นๆถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเงี้ยมันก็ให้อารมณ์แบบคนละอย่างวันนี้แบบใส่มาแบบ มาที่มหาลัยจริงๆอย่างเงี้ยมันก็คนละอารมณ์กันนะครับก็ตอนแรกวันนี้ที่ใส่มาตอนแรกรู้สึกเหมือนแบบไม่ใช่นักศึกษาเลยอะแบบตอนแรกมาถึงก็มีเสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วก็กางเกงสแล็กไม่มีเข็มขัดด้วยเดินเดินกางเกงก็จะหลุดอย่างเงี้ย แบบเดินมาก็ไม่รู้เหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนแบบเหมือนเด็กเสิร์ฟแถวบ้านอะไรเงี้ยเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงสีดำอะไรเงี้ยพอมาที่คณะก็ได้เข็มขัดมาครับ ได้เข็มขัดมาก็เริ่มเหมือนนักศึกษามากขึ้นละอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังเหลือแต่เนคไทอันนึงอะครับพอได้เนคไทมาคงได้รู้สึกเหมือนแบบนักศึกษาเต็มตัวสักทีอะครับ
อ่ะบูมแนะนำเพื่อนหน่อย วันนี้ได้เพื่อนไปกี่คนเนี่ย
ก็หลายคนนะครับ
อ่ะวันมีใครบ้างมีใครบ้างแนะนำเพื่อนสิ
แล้วคนนี้ชื่ออ้อมครับ
ไหนไหนไหนอ่ะ แนะนำจะเขิน
สวัสดีนะสวัสดีกล้อง
อ่ะมีใคร
แล้วนี่คนนี้ก็ชื่อพลอยครับ
ไหนสวัสดีค่ะ
แล้วก็นี่ไอซ์ นะครับ นี่ก็ผ้าแพร นี่ก็ ขวานเออขวาน นี่ก็มาปางนะ
โอเค
ใช่เห็นไหม
แล้วนี่
จำได้จำได้
มานั่งทำอะไรกันอยู่อ่ะ
แล้วเมื่อกี้นั่งกินข้าว
อ๋อ กำลังจะไปทำอะไรเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรต่อปะ
มีกิจกรรมรับน้องครับ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนชุด
แล้วทำไมบูมยังไม่เปลี่ยนอ่ะ
ก็ยังไม่ได้เลิกต้องรอเลิกอีก
<laughs> จะรอเลิกกี่โมงบ่าย4 โมง
ไม่ถึงขนาดนั้น อีกสักพักก็ไปเปลี่ยน
โอเคโอเค
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน